สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Mymeow Gaming เย้ คลิปนี้นะคะไมค์ก็จะมาสอนเติม Robux ในมือถือค่ะทุกคน ก็คือว่ามันการเติม Robux มันมีอยู่ 2 แบบให้เลือกนะคะ อย่างแรกนะคะ ให้กดไปตรงที่ไอคอนรูป Robux ค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ ก็นี่ค่ะก็สามารถเติมได้เลยนะคะ อันนี้คือเงินไทยนะคะ ฝั่งนี้ที่เป็น THB แล้วก็แบบที่ 2 นะคะ สามารถกดไปที่หน้าโปรไฟล์ดูว่าเรามี Robux อยู่เท่าไหร่เสร็จแล้วก็กดเข้าไปได้เหมือนกันค่ะ โอเค อย่างแรกนะ ถ้าทุกคนจะเติมอ่ะทุกคนจะต้องมีแอป True Money Wallet นะคะ ให้ทุกคนไปสมัครให้เรียบร้อย แล้วก็ไปเติมตังในเงินในแอป True Money Wallet นะคะ เติมตังให้เรียบร้อยเนาะ พอเติมเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเติมก็ดูเลยว่าทุกคนมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ อย่างเช่นมายมีอยู่ประมาณ 35 บาท มายก็กดเติมค่ะ กดไปที่ 80 โลเลยค่ะ แล้วมันก็จะมีให้ซื้อนะคะ ก็กดซื้อเลยค่ะ ใส่รหัสที่ตัวเองตั้งไว้เนาะ แล้วก็รอมันสักครู่ค่ะ นี่มันก็จะชำระเงินสำเร็จนะคะ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ Robux ก็จะเข้าค่ะ นี่เลยทุกคน Robux เข้าแล้วนะคะ นี่ค่ะ Robux เข้าแล้ว เห็นไหมทุกคนง่ายมากค่ะ การเติม Robux แต่ว่าทุกคนต้องมีแอป True Money นะคะ ถ้าไม่มีเติมไม่ได้นะ แล้วก็ต้องมีตังในการเติม True Money นะคะ การเติมในแอป True Money นะคะ สามารถโอนผ่านธนาคารได้ค่ะ หรือว่าจะเอาไปให้ที่เซเว่นเติมให้ หรือว่าไปเติมทางตู้ค่ะ มันก็จะเป็นตู้เขาเรียกว่าอะไรทุกคน ที่มันตู้อยู่หน้าร้านสรรพสินค้าทั่วไปค่ะ เราสามารถเติมได้เลยนะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็มาไปแล้วนะ มาสอนแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ